สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปด และวิธีการอ่านการเขียนกาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปด อย่างถูกต้องกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำว่ากาพย์ก่อนค่ะ กาพย์นะคะเป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่งที่บังคับจำนวนคำและสัมผัส จัดวรรคต่างจากกล และไม่บังคับเสียงวรรณยุกต์ท้ายวรรค ไม่มีบังคับเอกโทเหมือนโคลง ไม่มีบังคับครุและและลหุเหมือนฉันท์ ซึ่งกาพย์มีกำหนดคณะและสัมผัส กาพย์มีหลายชนิดค่ะ เช่น กาพย์ยานีสิบเอ็ด กาพย์ฉบังสิบหก กาพย์สุรางคนางค์ และกาพย์ห่อโคลงค่ะ เราก็รู้กันแล้วนะคะว่ากาพย์คืออะไร และวันนี้นะคะก็ยกตัวอย่างมาคือกาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปดค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับประวัติของกาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปดกันค่ะ ประวัติของกาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปดนะคะ เป็นกาพย์ชนิดหนึ่งที่กวีนิยมแต่งในวรรณกรรมไทยค่ะ ได้ชื่อมาจากภาษาบาลีที่ยกตัวอย่างฉันท์ในจินดามณีคือ วิสาลวิกฉันท์ที่มิได้กำหนดครุและลหุนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมายกตัวอย่างให้ดูกันด้วยค่ะ เช่นนะคะ สรวม ชีพถวาย บังคม โดยหมาย ภักดี ภิรมย์ เสด็จ จำนองฉันท์ จำแนก นิยม วิธี นุกรม เพื่อให้ แจกแจง ขออภัยค่ะ เพื่อให้แจ้งแจงนะคะ ลายมือเราก็จะแบบรีบไปนิดนึงนะคะทุกคน แล้วต่อมานะคะ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับฉันทลักษณ์ของกาพย์สุรางคนางค์กันค่ะ หนึ่งบทมี ยี่สิบแปด คำ เจ็ดวรรค วรรคละสี่คำค่ะ บังคับเฉพาะสัมผัส แบบที่หนึ่งนะคะ บังคับเฉพาะสัมผัสระหว่างท้ายวรรคที่หนึ่งถึงสอง ท้ายวรรคที่สามกับท้ายวรรคที่ห้าและหกนะคะ จะสัมผัสระหว่างบทจากท้ายบทแรกไปยังท้ายบทสามในบทต่อไป พบในวรรณกรรมยุคแรกๆค่ะ แล้วเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับสัมผัสบังคับของแต่ละวรรคนะคะ สัมผัสสัมขออภัยค่ะ รับสัมผัสนอกบทด้วยคำท้ายวรรคที่สามค่ะ วรรคแรก ปล่อยวางปล่อยว่างไว้ค่ะ ขึ้นต้นด้วยวรรคที่สอง เฉพาะคำสุดท้ายของวรรคที่เจ็ด และส่งสัมผัสไปยังคำที่พร้อมจะรับในบทต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผนผังกาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปดนะคะ คำที่สี่ของวรรคที่หนึ่งนะคะ จะมาสัมผัสกับคำที่สี่ของวรรคที่สองค่ะ แล้วคำที่สี่ของวรรคที่สี่นะคะ จะมาสัมผัสกับคำที่หนึ่งของวรรคที่ห้าค่ะ และคำที่สี่ของวรรคที่ห้านะคะ จะไปสัมผัสกับคำที่สี่ของวรรคที่หกค่ะ แล้วคำที่สี่ของวรรคที่เจ็ดนะคะ ก็จะสัมผัสในบทต่อไปค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็คือคำที่สี่ของวรรคที่สามนะคะ ก็จะมาสัมผัสกับคำที่สี่ของวรรคที่ห้าด้วยเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาสอนอ่านกาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปดกันค่ะ สุรางคนางค์ เหมือนนง สะอาง สวดทรง โสภี บังคับ แต่คำ พอขำ รุจี หนักเบา จะมี มิได้ ว่ากัน มันจะแบ่งเป็นวรรคอย่างนี้นะคะ ที่เราทำสีแดงแบบนี้ไว้นะคะ ที่ก็คือมันคือการแบ่งค่ะ ว่าเราจะแบบต้องพูดตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เว้นวรรคก็จะเป็นพูดในคำข้างหลังค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกลอนเหมือนเดิมค่ะ แต่ต่อจากบทที่แล้วนะคะ แต่งตามสบาย แต่อย่ามักง่าย ต้องความผ่องพรรณ สัมผัสต้องงาม ต้องตามแผนมั่น อย่าให้แผกผัน จึงงามอุไร อันนี้ก็จะเป็นที่เรายกตัวอย่างกาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบ วันนี้นะคะเราก็ขอจบการสอนอ่านและเขียนกาพย์สุรางคนางค์ยี่สิบแปด ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอการสอนค่ะ ขอบคุณค่ะ